แม่พี่น้องครับมาแล้ววันนี้ พบกันในช่องของบุญรวยดัมซิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผ่านมาเจอ เจ้าฟอร์ดครับ 6610ทำงานครับ กำลังทำงานกำลังปรับพื้นที่นานะพ่อแม่พี่น้อง กำลังปรับ หน้าดินเมื่อกี้ปรับหน้าดินเพิ่งเสร็จก็มาไถมุมครับ ไถมุม ฟอร์ดเจ้าฟอร์ด6610 ตัวนี้รุ่นพิมพ์นิยมครับเก๋าแต่แจ๋วครับ <coughs> รุ่นยอดนิยมเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ บุกเบิก ไร่นาบุกเบิก ป่านี่สบายเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เจ้าฟอร์ด6610 แรงครับพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดครับ รุ่นนี้ ดันต้นไม้ใหญ่ได้เลยนะครับรุ่นนี้ สามารถโค่นต้นไม้ใหญ่ได้เลย ดูครับ เหวียนทำแนว รอบคันนาเสร็จแล้วก็ ปรับพื้นที่ใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง